วันนี้มาชมมวยไทยนานาชาติในรุ่นน้ำหนัก 159 ปอนด์ระหว่างฝ่ายแดง ทีโอมาเนสอายุ 20 ปีสูง 185 เซนติเมตรมาจากประเทศฝรั่งเศสนะครับ ส่วนคู่ชกของเขาฝ่ายน้ำเงิน นารุดินมาโกเมดอฟอายุ 22 ปีสูง 180 เซนติเมตรมาจากประเทศรัสเซีย วันนี้ฝรั่งเศสรัสเซียเจอกันนะครับ ทีโอนี่ชกมา 4 ครั้งชนะ 4 ครั้งรวดเลยนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ จากฝรั่งเศสนะครับ ส่วนนารุดินนี่ชกมา 5 ครั้งชนะ 4 แพ้ 1 ไม่มีเสมอเหมือนกันนะครับสถิติดีด้วยกันชนะมาคนละ 4 ครั้งเหมือนกันนะครับ สถิติใกล้เคียงกันเลยนะครับ มาดูว่า ทีโอวันนี้จะชนะรวดอีกหรือเปล่านะครับ ชก 4 ครั้งชนะ 4 ครั้งรวดมาเลยนะครับ กำลังไหว้ครูอยู่นะครับ ทีโอมาเนตจากฝรั่งเศสนะครับ อายุก็ใกล้เคียงกันนะครับ25 ปีกับ 22 ปีนะครับ เสร็จแล้วก็มาฟังกติกาจากกรรมการก่อนนะครับ กรรมการคอยไปเตรียมความพร้อมก่อนนะครับ เช็ดนมเช็ดนายก่อนนะครับเอาพร้อมแล้วกรรมการสั่งลุยดูยกที่หนึ่งเลย นารุดินยังเป็นฝ่ายก็จะเอาเตะก่อนเลยทีโอนารุดินหมัดแล้วก็เตะตาม อย่างแรกหมัดกันอยู่ มวยใหญ่เลยนะครับหมัดทุบเลยนารุดินเอาหมัดแรกกันอยู่ แดกเตะกัน เดี๋ยวเตะ เฉียวไปโม่นารุดินหมัดแล้วก็เตะตามเลย โอ้โห หมาดีดกระโหลกใส่เลย เริ่มโชว์แล้วครับนารุดิน ทีโอก็หมัดเข้าไป ทีโอพยายามจะเดินเข้าโดนหมัดสวนอยู่โอ้จะฟันศอกนะครับทีโอเตะ แดกเตะกันอยู่หมัดสวนมาเลยนารุดิน หมัดเข้าลำตัว ทีโอยังเดินบุกเข้าไปเอาเตะสูงเลยนารุดิน ทีโอยังเป็นฝ่ายบุกเข้าไปโอ้โดนหมัดสองนารุดินสวนมาเป็นช่วงอยู่เอาหมัดเข้าหน้าอีกครั้งหนึ่ง ทีโอเตะพับใน นารุดินหมัดเข้าหน้า ยังบุกเข้าไปเอาเตะสูงโอ้เป็นสัญญาณเตือนนะระวังก้านคอนะครับสัญญาณโอ้จะโดดฟันศอกนะครับนารุดินโอ้ มวยจากรัสเซียมีอะไรโชว์เยอะแยะเลยนะครับ หมัดเข้าลำตัวโอ้เข้าเต็มๆอยู่เหมือนกันเตะก้านคอเลยโอ้เป๋ไปเป๋เลยนั่นโดนก้านคอเอานาเดินแทงเขา ศอกกดคอมาเอาเดี๋ยวแทงเขาแทงเขาแทงเขาโอ้กดคอมาแทงเขาเต็มๆเลยอ๋อปล่อยออกไปเฉยๆเลยนารินมาเข้าหน้าทีบ เอาทีบขึ้นเหมือนกันเดี๋ยว นารินมาเข้าลำตัวเข้าหน้า หมัดเข้าลำตัวเข้าหน้าหมัดเข้าลำตัวเข้าหน้าเอารวมหมัดใหญ่เลยนารุดินโอ้มาดีกระโดดอีกครั้งหนึ่ง เริ่มโชว์ลีลาเอาหมัดเข้าลำตัวกดมาแทงเขาเหมือนกันแทงเขาเอาฟันศอกฟันศอกโอ้สับศอกใหญ่เลยศอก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 เข้าไป โอ้ทีโอนี่น่าจะป้องกันโอ้ ไประวังหัวแล้วโดนเข้าลำหมัดจ้วงลำตัวกรรมการนับเลยทีโอ โอ้เหมือนกับจะจุกแล้วนะครับตอนนี้จุกจุกเอากรรมการยุติการชกไปเลยนอนหงายท้องปางงางไปแล้วนะครับ ทีโอมาเนตจากฝรั่งเศสนะครับ นอนหงายท้องปางงางยังไม่ฟื้นเลย ทีมงานก็มาดูอาการให้อยู่นะครับ มาดูว่าโดนไงโอ้เตะก้านคอตอนนี้เริ่มมึนแล้วครับ อ้าว ตอนนี้ก็โดนทีโอกดคอแทงเขาแทงเขาแทงเขา แทงเขา แทงไปเลยแต่ไม่มีอาการอะไรก็ปล่อยออกไปเลยแต่ตอนนี้โดนศอกศอกศอกโอ้ศอกสับเข้าไปสับเข้าไปสับเข้าไปสุดลงมาเลยแล้วก็โดนหมัดเข้าลำตัวอีกครั้งหนึ่งดอกนี้นี่ ก้นจำเบ้าเลยนะครับ แล้วก็หงายท้องปางงางไป กรรมการยุติการชกไป กรรมการก็มาชูมือให้นะครับก็เป็นนั้นว่า นารุดินมาโกเมดอฟจากรัสเซียชนะน็อกไปในยกที่1นะครับโอ้ก็ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้นะครับ